สวัสดีค่ะ อันนี้ลูกสะใภ้จะผัดอะไรเอ่ย
ผัดเอ่อดอกหอมใส่กุ้ง
อืม กระเทียมกุ้งสดใบหอมนะคะ
หอม ก็
น้ำมันหอยเออโอเค
มันหอย
น้ำมันหอย โอเค ใส่กระเทียมไปค่ะ ใส่กระเทียมไปนะ อันที่หม้อข้างก็คือข้าวต้มนะคะ <laughs> ข้าวต้มนะคะ
ไฟดับ
หรือว่าพี่ปิ๊นจะต้องถ่ายแบบว่ารวดเร็วหน่อยเนาะ รอข้าวต้มไม่ได้แล้วข้าวต้ม อันนี้ก็คือเมนู กุ้งสด ผัดใบหอมนะคะ
ต้นหอม
ตอนดอกหอมใช่ไหมลูก
ดอกหอมดอกหอม
โอเค คือว่าบางทีจะมาทำคนละอย่างมันก็ไม่ได้เนาะ มันช้าค่ะ
รสดี
เพราะบางทีทำกินกันหลายคนนะคะ กินกันหลายคนสี่ห้าคนอย่างนี้ก็ต้องทำอย่าง สองเตาสามเตาก็ทำไปเลยทีเดียวค่ะ
ใส่เกลือนิดหน่อย
เมื่อกี้อะไรลูกผงชูรสเหรอ
ผงชูรสแล้วก็รสดี
อ๋อเกลือเนาะ
อืม โอเค เราก็ใส่หอมเลย
ใส่ใบหอม เพราะว่าอร่อยหอมหอม
หอมมันจะหวานเรา
อืมกรอบกรอบ
เราไม่ต้องใส่น้ำตาลเนาะมันหวาน
ใช่ใบหอมใบหอมนี่หวานเนาะ
ดอกมันหวานอยู่แล้ว ไม่ต้องใส่น้ำตาลเพราะว่าเราใส่ซอสหอยแล้วมันก็มีรสชาติหวานอยู่แล้ว
ใช่
ถ้าใครชอบกินหวานก็ใส่แต่บ้านนี้ไม่ค่อยกินหวาน
อืม ใช่ บ้านนี้ไม่ค่อยกินหวานก็เลยไม่ต้องใส่ บ้านนี้กินกินหวานธรรมชาติคือหวาน
หวานผัก
หอยหวานปูหวานหมึกแบบนี้
หวานผักค่ะ
<laughs> ใช่ แต่ผงชูรสกินค่ะ ผงชูรสกินค่ะ ไม่ไม่ใส่ผงชูรสก็คือ มันมันก็อร่อยนั่นแหละค่ะ แต่ว่ามันคนละแบบเนาะ ถ้ามี เอ่อซอสหอยแล้วบางทีไม่ต้องใส่ผงชูรสก็ได้
โอเคค่ะเสร็จแล้วนะคะ
โอเค ตักใส่จานเลยลูก นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ใบหอม ดอกหอมค่ะ ดอกหอมพูดผิด ผัดกุ้งสดนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณ thank you terima kasih คำเสีย